ก็คงจะสิ้นไปเมื่อนั้น สยามิน จากหลักฐานและข้อมูลทางประวัติศาสตร์ ประเทศไทยต้องเผชิญภัยคุกคามจากชาติมหาอำนาจตะวันตก และต้องยอมเสียดินแดนส่วนน้อยเพื่อรักษาประโยชน์ส่วนใหญ่ คือเอกราชของชาติไว้ การเสียดินแดนในสมัยต้นรัตนโกสินทร์
ทุกข์ยากฝากเลือดเนื้ออยู่ในโรงงาน สร้างทางไทยไม่ท้อทน คนไทยพลาดหยาดเหงื่อไหลในแดนดินดง ต้องดิ้นรนทนลำบากเพียงคนไทย รักชาติ รักถิ่น รักในวิญญาณของไทย ยังสืบสาน ยังให้เห็นความเป็นไทย รักชาติ รักถิ่น รักในดินเป็นของไทย จงร่วมใจสร้างชาติไทยให้ยิ่งยง เราทุกคนเปี่ยมความหวังพลังประชา สร้างสรรค์มาให้ทุกคน เรารักชาติต้องร่วมรักพลังปวงชน ค่าของคนคือทำงานสรรสร้างไทย งานแสนหนักไม่ยากแม้เราร่วมใจกัน สร้างสรรค์ไทยสู่สากล เรารักชาติร่วมรักษาและประชาชน อยู่ด้วยตนเป็นตัวตนของคนไทย รักชาติ รักถิ่น รักในวิญญาณของไทย ยังสืบสาน ยังให้เห็นความเป็นไท ย รักชาติ รักถิ่น ทรัพย์ในดินเป็นของไทย จงร่วมใจ สร้างชาติไทยให้ยืนยง รักชาติ รักถิ่น ทรัพย์ในดินเป็นของไทย จงร่วมใจ สร้างชาติไทยให้ยืนยง
นับเป็นบทเรียนของคนไทยทุกคนที่ต้องศึกษาและจดจำ แม้ว่าในปัจจุบันการรุกรานเพื่อสร้างอิทธิพลของชาติมหาอำนาจ อาจจะมาในรูปแบบต่างๆ ก็ตาม การแก้ไขปัญหาตามแนวทางสันติวิธี สามารถแก้ไขปัญหาของชาติได้จริง มวลชนทุกหมู่เหล่า และเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกฝ่าย จะรวมกันเป็นหนึ่ง ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และร่วมสร้างพลังแผ่นดิน ภายใต้ยุทธศาสตร์พระราชทาน รู้รัก สามัคคี เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเป็นราชสักการะแด่สถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันสูงสุดที่ปวงชนชาวไทยรักเทิดทูนตลอดกาล